สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สะใภ้รัสเซียพาเพลินนะคะ วันนี้นะคะขิงก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาดูบรรยากาศการบินอันแสนยาวนานของขิงนะคะอ่ะเริ่มต้นด้วยการไหว้พระขอพรนะคะ ที่ศาลหลักเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ เรามาขอพรศาลหลักเมืองขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ ให้ปกปักรักษาเรานะคะ เราเดินทางไกลก็ขอให้ทุกอย่างมันราบรื่นนะคะ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ รอบๆหลังจากไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ก็พาแม่นะคะ แล้วก็พี่สาวไปกินข้าวอร่อยๆนะคะ
อย่าเดียบ
เดี๋ยวกลับมาจะกลับมาเลี้ยงเองนะ ดูหน้านาง
นี่ฉันยังไม่ถึงไหน ฉันสภาพอิดโรยแล้วค่ะ Всем привет สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังนั่งรอกระเป๋าอยู่ที่สนามบิน บางกอกสุวรรณภูมินั่นเองนะคะ สถานีต่อไป Thailand to ตุรกี สู้ค่ะ
จะบอกว่าขิงโชคดีมากที่มีเพื่อนร่วมทางที่ดีน่ารักมากๆนะคะ คุณยายทั้งสามคนนะคะ ช่วยดูแลหนูทุกอย่างเลยขอบคุณมากๆนะคะ นางเก็บกวาดให้หนูทุกอย่างเลยในขณะที่ขิงหลับอะอะต้องขอบคุณแกมากจริงๆ
การบินที่ยาวนานนะคะทุกคน <laughs> มันหนาวมาก ตอนนี้เราถึงตุรกีแล้วเรียบร้อยค่ะ ดีนั้นได้นั่งอยู่แถวโซนๆหน้า โอ้โห การที่เราอยู่ไทยนานๆเนาะ แล้ว แล้วเรามาอยู่ที่เนี่ย หนาวมากยังปรับตัวไม่ได้นะคะ ขนาดใส่เสื้อสองชั้นยังแบบ โอ้โห หนาวมาก เจอกันต่อที่มอสโกนะจ๊ะดูบรรยากาศนะคะ สนามบินค่อนข้างใหญ่เนอะดู สนามบินใหญ่มากทุกคน กว่าฉันจะเดินข้ามแต่ละ gate ลอยเลยค่ะ ทุกคนเนี่ยจะบอกว่า gate ที่อิสตันบูลที่ประเทศตุรกี มันไกลมากนะคะสำหรับใครที่ รีบหน่อยอะ อย่าพยายามอย่า late นะคะ เพราะว่ามันไกลมากๆเลยอะ อ่ะสำหรับคนที่จะต่อเครื่องนะ หัวยังหัวฟูเลยอะพี่เบอร์ สภาพ โอ้ยคุณหนักค่ะ
นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราถึงสนามบินมอสโกนะคะ เห็นก็จำชื่อสนามบินไม่ได้มันยากนะคะ ก็ต้องมาเปลี่ยนสนามบิน ชื่อว่าสนามบินดามาเดียดวะนะคะ เพื่อที่จะบินต่ออีกนะ บินต่อเพื่อที่จะกลับเมืองโอมบ้านขิงค่ะ
Первый раз, да? Вот так. แปดชั่วโมงหกพันสองร้อยรูเบิลนะคะ ดูก็จะมีห้องแบบนี้ เข้าไปเลยจ้ะ เป็นการตัดสินใจที่แบบว่า
You close door, maybe.
แป๊บหนึ่ง ก็คือ ถ้าออกไปก็เสียตังค์อยู่นี่ดีกว่า ดูค่ะ ห้องน้องห้องน้ำ
Я, короче, мы в отель заселились. Нам, говорит, я не могу идти, я, говорит, уже полтора дня лечу, говорит, я не могу. Почему в отель?
เอาตื่นแล้วนะคะทุกคนดูสภาพหน้าดิฉันกับอีวานบอก อยากนอนต่อมาก <laughs> เป็นโรงแรมที่สะดวกสบายมากๆนะทุกคนดู ไปแล้วค่ะ โวด นี่นะคะโรงแรม ดีงาม
อันนี้นะคะเป็นโทรศัพท์มือถือนะคะ
อะไร
ที่ขิงให้อีวานนะคะ
โทรศัพท์พี่วัน
เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์นะคะ
Ого. Камера big, смотри.
ดูท่าทางนางชอบมากๆนะคะ
Вау.
นานๆทีจะ ให้ของขวัญ
You like it?
Свай, свай. Хорошо.
ก็ดีใจนะคะที่เขาชอบ
Свай. Все свай.
สีอะไรอีวาน color อะไร
Color. Это как белый, но как не белый, да?
อืม พี่ส้นเปรี้ยวเลย
Как сын. Вот это from слон. From Чан.
อะไร อ่า
From мамон вот это.
สีมันงาช้างเลยนะ Неон фон Иван. Какой цвет?
У меня желтый был.
Ну.
А сам
เราก็กำลังจะเดินทางกลับเมืองโอมส์นะคะ กลับบ้านนั่นเองนะจ๊ะ
สามไหม
นี่ก็เป็นส่วนของเครื่องดื่ม เอ่ยอะไรเอ่ยบนเครื่อง กับสภาพที่อิดโรยของเราทั้งสองคนนั้นนะคะ
วัน ที่เอาหิมะออกอะทุกคน ดูนะคะว่าความหนาวนี่มันหนาวแค่ไหน อ่ะคันนั้นคือเสร็จละ อันนี้คือเสร็จแล้วนะ ว้าว เหมือนเราต้องล้างหิมะออกหรือเปล่า น้องคนนั้นไปแล้วค่ะ อะไรแต่คันนี้ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆว่าเออ การบินที่แบบ อยู่ในเมืองหนาวเขาทำไงกันนะโลก ดูดูน้องคนนี้เขาก็ทำ อ่า เรามาจอดแล้วค่ะ รอคิว คิดว่าน่าจะเป็นการล้างเครื่องบินน่ะ ไม่ให้หิมะมันเกาะเอาพูดภาษาไทยบ้านเราเนาะ เขาก็จะล้างทำความสะอาดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคิงจะถามอีวานอีกทีว่าทำเพื่ออะไร ก็น่าจะเท่าที่คิงดูนะ ถ้าน่าจะทำแบบ ไม่ให้มันมีหิมะติดอะ ทุกคน ชึบชึบชึบล้างเลยล้างเลย พลังการซูม
เนื่องจากตอนที่ขิงมานะคะ หิมะตกหนักมากนะคะทุกคน เขาก็ต้องเคลียร์ออกจาก เอ่อ รันเวย์นะคะ
Просим вас оставаться в кресле застегнутым ремнем безопасности до выключения табло «Пристегните ремни». После набора высоты вы сможете воспользоваться туалетными комнатами, которые расположены для пассажиров бизнес-класса.
มาค่ะทุกคนมากินข้าวกันวันนี้ขิงสั่งเมนูปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็กุ้งอีวานจะเป็นแก้มหมูใช่ไหมอีวานอ่ะมาลองกิน
Шокировал.
ได้เอามาลองกิน
Вкусно? Ой, you have креветки?
อีวานกินอะไร You sure?
Печенье. Что? Что?
ใช่นะ
Чай, ну?
มากะลอง ช็อกโกแลต
Ага.
ไหนกินสิ
Коньяк.
คอนแยกเหรอไม่ใช่วิสกี้เหรอ
Виски финишер.
อุ๊ย แล้วก็ดิ้งแบบนี่มากะลอง วันแต่ว่าเช่удобно
Ну,
อีวันกินเก่งมาก เนี่ยตั้งแต่ฉันกินเนี่ยฉันยังกินไม่หมดเลย
нормально.
หยิบมาโนกันหรือเปล่า
Много, да. Чуть-чуть.
และนี่นะคะก็เป็นเมืองโอมบ้านของขิงเองนะคะ ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คิดดูเดินทางตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม จนมาถึงวันที่ ยี่สิบห้า มันเหนื่อยมากๆนะคะทุกคน แต่ก็จะพยายามทำตัวให้ชินนะ เพราะว่าจะทำไงได้ค่ะ ก็คิดถึงแม่คิดถึงพี่อะนะคะ ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาอย่างนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ขิงด้วยนะคะ
Ladies and gentlemen, we are now ready for landing. Please ensure that your seatbelt is securely fastened. Your seat back and tray table are in the upright position. The armrest is down. Thank you.
เมืองโอมนะคะ เป็นทางการหลังจากที่เราเดินทางมาตั้งแต่วันที่เช้าวันที่ ยี่สิบสาม นะ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์วันนี้ ยี่สิบห้า แล้ว ยังไม่ถึงบ้านนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังรอกระเป๋าอยู่ กับพี่วัน มาพี่วัน เร็วๆ <laughs> เรากำลังรอกระเป๋าอยู่นะคะทุกคน
Нет.
อีกประมาณ อีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบนาที ก็ถึงบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบาย